หมูแพงสัตว์เป็นโรคอนาคตอาหารอาจไม่พอ แล้วอาหารสังเคราะห์เทียมจะมาแทนได้จริงไหม ปัจจุบันเนี่ยราคาหมูเนี่ยสูงขึ้นมากเลย ทุกคนรู้ไหมคะว่าเกิดจากอะไร เกิดจากการที่หมูเนี่ยติดโรค เอ เอส เอฟ ค่ะ เป็นการกินเศษอาหารที่มีเชื้อโรคเข้าไป ทำให้เขาเนี่ยต้องกำจัดหมูตัวเมียทิ้ง หมูก็เลยขาดตลาด ราคาเนี่ยก็เลยสูงขึ้น ซึ่งมันก็เหมือนก่อนหน้านี้ค่ะ ที่มีการระบาดของโรคไข้หวัดนกในไก่ เขาก็เลยต้องกำจัดไก่ทิ้งไก่ก็เลยขาดตลาดค่ะ นอกจากนี้นะคะ สิ่งที่ทำให้เกิดปัญหาอาหารขาดแคลนเนี่ยก็ยังมีเรื่องของ climate change ประชากรเพิ่มขึ้น ทรัพยากรน้อยลง การปนเปื้อนของสารเคมีในสิ่งแวดล้อมค่ะ อย่างเช่นไมโครพลาสติกในปลาในเกลือ และยังมีเรื่องของดินปนเปื้อนสารเคมีค่ะทำให้เราเนี่ยปลูกพืชผักผลไม้ไม่ได้ แล้วปัญหาที่มิล่าพูดมาทั้งหมดเมื่อกี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นปัญหาระดับโลกเลย ซึ่ง ดับเบิลยู เอฟ พี เนี่ยเขาก็บอกไว้ว่าประชากรโลกหลักร้อยล้านเนี่ยเสี่ยงที่จะอดอยากขาดแคลนอาหาร และก็เข้าถึงอาหารได้ยากขึ้นค่ะ และทุกคนรู้ไหมคะว่าขยะที่เราทิ้งในทุกๆวันนี้ตอนนี้เนี่ยมันกลายมาเป็นส่วนหนึ่งในห่วงโซ่อาหารของเรา ในทุกๆปีเนี่ยมีการทิ้งขยะพลาสติกมากกว่า หนึ่งร้อยสิบสอง ตัน ไหลลงสู่ทะเล มันเลยแตกตัวเป็นไมโครพลาสติกอนุภาคเล็กๆ แล้วก็เป็นอาหารของพวกแพลงก์ต้นหอย มันเลยกลายเป็นส่วนหนึ่งของอาหารที่เรากินในทุกวันนี้ค่ะ จากปัญหาอาหารที่มิล่าพูดมาเนี่ยนะคะทำให้กระแสอาหารสังเคราะห์ทดแทนเนี่ยเริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆ อย่างแรกค่ะ Plant based meat จริงๆ พี่เฟื่องเนี่ยเคยทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้มาแล้วค่ะ เป็นเนื้อที่ทำมาจากพืช แต่ตอนนี้เนี่ยเขามีการปรับปรุงสูตร มีการใส่ฮีมลงไปค่ะ ฮีมเนี่ยก็คือเป็นธาตุเหล็กที่มาจากเลือดของสัตว์เนี่ยแหละทำให้รสชาติเนี่ยอร่อยมากขึ้น แล้วก็ได้คุณค่าทางโภชนาการที่มากขึ้นด้วยอย่างที่สองนะคะ culture meat หรือว่า lab grown meat ค่ะ เป็นเนื้อที่เพาะเลี้ยงขึ้นมา เขาก็จะเอาสเต็มเซลล์เนี่ยแหละมาเพาะเลี้ยงให้เป็นเซลล์หลายๆตัว แล้วก็เปลี่ยนเป็นเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อและไขมัน ก็คือคล้ายๆกับเนื้อจริงๆเลย มีการเลี้ยงด้วยธาตุอาหารฮอร์โมน สภาพแวดล้อมอย่างอุณหภูมิความเป็นกรดเป็นด่างค่ะ และนอกจากนี้เนี่ยเขาก็มีการปรับปรุงให้รสชาติแล้วก็กลิ่นเนี่ยมันดูแบบใกล้เคียงกับเนื้อจริงๆมากขึ้น และจุดเด่นของ lab grown meat นะคะ การเพาะเลี้ยงเนื้อสัตว์ในห้องแลบเนี่ยสามารถเก็บเกี่ยวได้เร็วกว่าการทำปศุสัตว์นะ แล้วก็ใช้ทรัพยากรที่น้อยกว่า แล้วก็ช่วยลดของเรื่องภาวะโลกร้อนด้วยค่ะ เพราะการทำปศุสัตว์เนี่ยทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจกเนี่ยมากถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลย ง่ายๆนะคะ ถ้าเกิดว่ายิ่งเลี้ยงสัตว์ใหญ่เนี่ยก็คือมีการปล่อยที่มากขึ้น สาม ค่ะ ทรี ดี Printing Food ค่ะ เนื้อสัตว์จากเครื่องปริ้นก็คือเป็นเทคโนโลยีการพิมพ์แบบ สาม มิติเนี่ยแหละ จริงๆเตอร์เตอร์เนี่ยเคยพูดถึงเรื่องนี้มาแล้วค่ะ ทุกคนไปดูเพิ่มเติมได้นะ ซึ่งมันเป็นอาหารประเภทเดียวกับ Plant Based เลยค่ะ แต่แค่เปลี่ยนวิธีการผลิต แล้วเขาเนี่ยวัตถุดิบตัวหมึกเนี่ยทำมาจากพืชหลายชนิดเลยอย่างถั่วเหลือง โปรตีนจากถั่ว ไขมันจากมะพร้าว แล้วตัว ทรี ดี Printing เนี่ยก็คล้ายๆกับการเพาะเนื้อในแลบเลย คือช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องของการทำปศุสัตว์ค่ะ โดยตัว ทรี ดี Printing เนี่ยก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ต้องพัฒนาต่อนะคะ ไม่แน่นะ อนาคตเนี่ยเครื่อง ทรี ดี Printing เนี่ยอาจจะเข้ามาอยู่ในครัวในบ้านเราก็ได้ คล้ายๆกับมีไมโครเวฟหรือว่าหม้อหุงข้าวเลย ต่อมานะคะเป็นโปรตีนทางเลือกค่ะ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือโปรตีนจากแมลง insect based protein ค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารเนี่ยเขาก็เชื่อนะคะว่าอนาคตเนี่ยเราอาจจะต้องหาโปรตีนใหม่ๆ มาแทนโปรตีนจากเนื้อสัตว์ อย่างแมลงค่ะ เพราะเขาเนี่ยมีโปรตีนสูง มีไขมันแร่ธาตุต่างๆ แล้วก็มีวิตามินด้วย และเหตุผลที่เลือกแมลงเนี่ยเพราะแมลงเป็นอาหารที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจก หรือว่าแอมโมเนียเนี่ยน้อยกว่าการทำปศุสัตว์ค่ะ แล้วก็ใช้ที่ดินน้อยกว่าทรัพยากรน้อยกว่า แล้วก็ใช้อาหารเนี่ยน้อยกว่าหมูกับไก่เนี่ยถึงครึ่งหนึ่งเลย ยกตัวอย่างนะคะสตาร์ทอัพ Food Tech จากเยอรมันเนี่ยเขาเอาแมลงเนี่ยมาสกัดเป็นผงโปรตีนไปเป็นส่วนผสมของพวกเส้นพาสต้าแป้งคุกกี้หรือว่าแป้งขนมปัง แล้วก็ยังมีพวกขนมขบเคี้ยวต่างๆ หรือว่าแบบ Energy Bar อะไรอย่างนี้ แล้วก็ได้รับความนิยมมากเลย เพราะว่าให้คุณค่าทางอาหารสูงและรสชาติก็อร่อยด้วยค่ะต่อนะคะเป็นโปรตีนจากสาหร่ายค่ะ algae based protein ค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าสาหร่ายที่เรากินเนี่ยก็เป็นส่วนผสมในเนื้อเทียมด้วยนะ แล้วสาหร่ายเนี่ยเขาก็มีสารสกัดคาราจีแนนค่ะ ช่วยในเรื่องของการอุ้มน้ำทำให้เนื้อเนี่ยมันมีรสสัมผัสที่นุ่มเหมือนกับเนื้อจริงๆเลย อย่าง Food Tech สัญชาติสิงคโปร์เนี่ยเขาก็ทำเนื้อเบอร์เกอร์เนี่ยจากสาหร่ายค่ะ และยังมีที่อินโดด้วยเขาทำเนื้อเทียมทอดจากสาหร่ายเหมือนกัน แล้วก็มีอีกที่หนึ่งนะคะที่อเมริกาค่ะเขาทำเนื้อสเต็กเนื้อบดแล้วก็กุ้งจากสาหร่ายด้วย แล้วก็โปรตีนอย่างที่สามค่ะคือไมโครโปรตีนนั่นเอง ก็คือเป็นโปรตีนที่เกิดจากการหมักบ่มจุลินทรีย์ วิธีการเนี่ยก็คล้ายกับการทำโยเกิร์ตหรือว่าชีสเลยค่ะ แล้ววิธีการที่เขาทำออกมาเป็นเนื้อเนี่ยคือการเพาะเลี้ยงให้มันเป็นเส้นใยก่อนจะเอามาขึ้นรูปเป็นเนื้อบดหรือว่าเนื้อชิ้นที่มีกล้ามเนื้อค่ะ แล้วไมโครโปรตีนเนี่ยก็มีสารอาหารเหมือนกับอาหารทางเลือกอื่นๆ แต่มีนิดนึงค่ะคือไมโครโปรตีนเนี่ยเขามีการผลิตที่ค่อนข้างซับซ้อน ก็เลยทำให้ทางเลือกนี้เนี่ยยังไม่เป็นที่นิยมมากนักค่ะ แล้วในประเทศไทยค่ะอย่าง ไบโอเทค สวทช เนี่ยเขาก็ทำสำเร็จแล้ว แล้วก็มีการพัฒนาให้มันกลายเป็นเนื้อบดแล้วก็อาหารแปรรูปออกสู่ตลาดเร็วๆนี้ค่ะ จากที่ฟังมาทั้งหมดนะคะ ก็เหมือนมีแต่ข้อดีเต็มไปหมดเลย เพราะว่าได้สารอาหารครบถ้วน รสชาติก็อร่อยเหมือนได้ทานเนื้อจริงๆเลย แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีข้อเสียอยู่ค่ะหลักๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของราคาแล้วก็การเข้าถึงของคนทั่วไปค่ะ อย่าง plant based ค่ะ คือมีมานานแล้วแต่ปัจจุบันเนี่ยก็คือราคาก็ยังสูงอยู่ แถมยังมีปริมาณโซเดียมที่ค่อนข้างสูงด้วยเพราะว่ามันเป็นอาหารแปรรูปแล้วเขาเนี่ยอยากให้มันเนี่ยอยู่ได้นานๆ ไม่เหมือนเนื้อสัตว์ทั่วไปค่ะ ที่หมดอายุเร็ว แล้วโซเดียมเนี่ยก็เป็นตัวที่ทำให้เกิดเรื่องของความดันโลหิตสูงด้วย นักโภชนาการเขาก็บอกไว้นะคะว่าในสัปดาห์หนึ่งเนี่ยเราควรทาน plant based ไม่เกิน สองถึงสาม ครั้งค่ะแล้วอย่าง lab grown meat นะคะ ใช้ต้นทุนในการผลิตเนี่ยค่อนข้างสูง เพราะว่าต้องเพาะเลี้ยงเซลล์ใน lab แล้วก็มีระบบการควบคุมต่างๆค่ะ มิล่าเลยคิดว่าเขาต้องใช้เวลาอีกสักพักเลย เพื่อที่จะพัฒนาให้มันเพียงพอต่อความต้องการของคนค่ะ แต่ในตอนนี้นะคะก็ยังมีข้อจำกัดของอาหารทางเลือกอื่นๆอีกนะ แต่ที่มิล่ายกตัวอย่างมาเนี่ยอันนี้คือเห็นชัดที่สุดละค่ะ และถ้าไม่อยากกินอาหารทดแทนเนี่ยเราพอจะทำอะไรได้บ้าง นโยบายใหญ่ๆเลยนะคะ อย่าง Net Zero Emission เนี่ย ก็คือการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยให้เหลือศูนย์ ถ้าเกิดเราสามารถทำตรงนี้ได้นะคะ มันก็จะลดเอฟเฟกต์ได้หลายอย่างเลย มิล่าคิดว่าวิธีนี้เนี่ยจะช่วยเรื่องของลดปัญหาโลกร้อน ทุกอย่างเนี่ยมันก็จะดีขึ้นค่ะ เรื่องของ climate change เนี่ยลดลงสภาพแวดล้อมอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะดีขึ้น มาที่นโยบายที่เล็กลงมาหน่อยนะคะ หลายๆประเทศเนี่ยตอนนี้เขาก็รณรงค์ในเรื่องของลดการกินเนื้อสัตว์ค่ะ ถ้าเกิดว่าเรากินเนื้อเกินความจำเป็นบวกกับทรัพยากรที่น้อยลงค่ะ อนาคตเนี่ยเนื้อสัตว์เนี่ยก็อาจจะขาดแคลนได้นะคะ แล้วการทำปศุสัตว์เนี่ยก็ทำให้เกิดเรื่องของภาวะโลกร้อนด้วยค่ะ ซึ่งมิล่าคิดว่าพฤติกรรมการปรับเรื่องอาหารการกินเนี่ยเป็นสิ่งที่พวกเราเนี่ยทำได้ในตอนนี้ค่ะ ก็เริ่มมีคนทั่วไปเนี่ยเริ่มมาทานอาหารทดแทน หรือว่าอาหารที่ทำจากพืชมากขึ้น อย่างมิล่าเนี่ยก็เคยลองทานพวกอาหารทดแทนมาแล้วค่ะ จากที่ลองมาเนี่ยส่วนตัวนะก็รู้สึกว่ามันโอเคเลย แล้วตอนนี้ก็เริ่มมีหลาย ๆ บริษัทเนี่ยมาลงตลาดแล้ว เลยคิดว่าอนาคตเนี่ยมันต้องมีการปรับปรุงให้มันดีขึ้นแน่นอนค่ะ บริษัทในไทยเนี่ยเขาก็มีการพัฒนาอาหารในอนาคตแล้วนะคะ อย่างบริษัทใหญ่ ๆ นะคะ ซี พี Food แล้วก็ไทยยูเนียนค่ะ บริษัทขนาดกลาง เอ็น อาร์ Instant Produce ค่ะ แล้วก็ยังมีสตาร์ทอัพด้วยนะคะ อย่าง Less Plant Meat แล้วก็ More Meat ค่ะ และนอกจากเรื่องรสชาติแล้วนะคะ หลาย ๆ บริษัทเนี่ยเขาก็เริ่มปรับปรุงเรื่องของราคาเนี่ยให้มันเข้าถึงง่ายมากขึ้น อย่างปี สองพันสิบสาม นะคะ Mosa Meat เนี่ยเขาเคยผลิตเบอร์เกอร์จากเนื้อในแลบเนี่ยออกมาขายในราคา สามแสน เหรียญค่ะ ก็คือมีใครจะซื้อบ้าง สามแสน เหรียญถือว่าแพงมากเลยนะคะ แล้วก็ยังมีอีกค่ะ คือบริษัท East Just ค่ะ เขาผลิตนักเก็ตไก่ค่ะ ด้วยต้นทุนเนี่ยถึง ห้าสิบ เหรียญเลย ถึงลดมาแล้วก็คือยังแพงอยู่นะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะ Mosa Meat เนี่ยเขาทำเบอร์เกอร์จากเนื้อแลบเนี่ยตอนนี้นะราคาเนี่ยอยู่ที่ เก้า เหรียญละค่ะ ถือว่าเป็นการแบบพัฒนาแบบก้าวกระโดดมาก ถึงแม้ว่าเนื้อเบอร์เกอร์แบบเนื้อจริงๆเนี่ยจะราคาอยู่แค่ หนึ่ง เหรียญก็ตามนะคะ แต่มิล่าคิดว่าอนาคตเนี่ยราคาเนี่ยมันต้องเข้าถึงง่ายมากขึ้นแน่นอนค่ะ สรุปนะคะมิล่าคิดว่าอาหารที่พวกเราทานในปัจจุบันเนี่ยมันมีการปนเปื้อนของสารต่างๆอยู่มากนะ มิล่าเลยมองว่า Food Tech เนี่ยมันเป็นทางเลือกที่น่าสนใจอยู่เหมือนกัน อย่างตอนนี้เขาก็มีอาหารที่แปรรูปมาจากแมลงมากขึ้น ดังนั้นนะคะ ถ้าถามว่าจำเป็นไหมที่ต้องกินอาหารสังเคราะห์แทนอาหารจริงๆในตอนนี้ มิล่ามองว่ายังไม่จำเป็นค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าปัญหาเนี่ยมันยังไม่ลดลงนะในอีก สิบถึงยี่สิบ ปีเนี่ยเราอาจจะต้องทานอาหารพวกนี้แทนอาหารจริงๆเป็นอาหารหลักก็ได้ค่ะ มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ถ้าเกิดว่าอนาคตเนี่ยเราต้องกินอาหารทดแทน มันจะเป็นยังไง อยากให้ทุกคนเนี่ยคอมเมนต์มาคุยกันนะคะ หรือว่าถ้าใครเนี่ยเคยกินอาหารสังเคราะห์อะไรมาบ้างเนี่ยลองมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวมิลาต้องขอตัวลาไปก่อนละค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกไปกับโลกเทคโนโลยีค่ะ บ๊ายบาย